ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน พี ซี และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด พี ซี ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหมยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น เอ เอฟ เค Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone เนี่ยกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม เอ เอฟ เค Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะลิงก์ดาวน์โหลดนะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย ยี่สิบ บาทนะครับแล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ พี ซี อย่าลืมใส่โค้ด เอ เอฟ เค ศูนย์ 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 นะครับอย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup เลยเพราะว่าร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สาม ปี ทุนจดทะเบียน หนึ่ง ล้านบาทนะครับแถมยังสามารถเติมเกมให้เพื่อนๆได้ถูกกว่าเติมเองนะครับ ห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองแถมยังรับเติมเกมหลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Lord Nine Infinite Class นะครับในส่วนตัวของเกมถังซานและรวมไปถึง Seven Knights Rebirth ด้วยนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้เปิดใหม่ลองทักมาที่แฟนเพจนะครับตัวของ Game Station Topup ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปให้เพื่อนๆเนาะอย่าลืมมาเติมเกมกับร้านดีๆแบบนี้ไปพร้อมๆกันเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าไม่รู้จักเราทุกท่านครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันนี้เคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Soul Land Time Reversed นะครับแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูกิจกรรมใหม่ที่ค่อนข้างดีมากๆ แต่ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นกิจกรรมสำหรับสายเติมแล้วเปลืองมากๆ สายฟรีเนี่ยเล่นได้แต่ว่าต้องดองของนานพอสมควรกิจกรรมนั้นมีชื่อว่าวงล้อนำโชคนะครับอยู่ด้านล่างซ้ายมือเนาะเป็นกิจกรรมที่จะให้เราหมุนวงล้อแล้วจะมีโอกาสได้ skin ตรงนี้นั่นเอง ซึ่งการการันตีเนี่ยของรางวัลใหญ่เนี่ยจะคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถกดได้ฟรีหนึ่งครั้งเมื่อวานผมกดไปแล้วใช่ไหมวันนี้ถ้าเรากดเนี่ยมันก็จะหมุนตึ๊ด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 อ่าแล้วก็จะนับเหลือ หนึ่งร้ ร้อยสี่สิบแปด ครั้ง รางวัลใหญ่มี สาม รางวัลครับ ก็คือจะเป็นเหรียญนำโชค สอง อัน แล้วก็จะเป็นตัวของหีบเปิด skin ซึ่งปัจจุบันรอบนี้เป็นรอบที่ สาม แล้วนะครับ ก็คือมันจะมี skin ชิ้นแรกก็คือ การนิรันดร์เนาะของตัวหัววีห้าใช่ไหม ความพิเศษคือมันจะได้ความเร็วโจมตีบวก สิบ นะครับ แล้วก็จะมีพวกเอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาด้วย ถ้าเรายิ่งอัพดาวเนี่ย skin เนี่ยยิ่งทรงพลังมากขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าได้ skin มาแล้วจบนะ สามารถอัพดาวเพิ่มได้ อันที่สองเนี่ยก็จะเป็นมังกรทองเนาะ อันที่สามเนี่ยเป็นแวมไพร์ครับ อ่า แล้วถ้าเราอัปเกรด skin เนี่ยไปที่ตัวเอกนะแล้วก็ไปที่แฟชั่นเนี่ย
มิติ
เริ่มต้นมาเนี่ยทุก skin เนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะ แต่ว่าเอฟเฟกต์ยังไม่เหมือนกันนะ เออ อันเนี้ยสังเกตได้ความเร็วโจมตี สิบ เนาะ ได้รับเกียรติดวลเนาะ ใดๆที่สร้างใน สอง turn แรกเนี่ย ก็คือ damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ เอาง่ายๆคือ damage ใน สอง turn แรกเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราอัพเป็นสูงสุดเลยคือ ห้า ดาวแดงเนี่ย ความเร็ว สิบเก้า อ่า แล้วเราได้ crit damage สามสิบหก นะ แล้วก็ damage ใน สอง turn แรกเนี่ยเพิ่มขึ้นเลย สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ถ้าเป็นมังกรล่ะ มังกรเนี่ย อ่า ความเร็วเหมือนกัน แต่ว่าจะได้เป็นกันคิ สิบแปด อ่า กันคินะ แล้วก็ damage สุดท้ายลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ อ่ะ จะเป็นในส่วนตัวของ เอ่อ ตัวลดการโจมตี critical ทั้งหมด สามสิบหก อ๋อ โดน damage คิลดลง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ตัวของ อ่า เพิ่มความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เลย อ่า ประมาณนี้ แล้วก็จะมี skin แดงอีกอันนึง แต่ว่าไม่บวกอะไรนะครับ หลักๆเนี่ย ปัจจุบันมันจะมี เอ่อ เอ้ย อ่า มันจะมี หนึ่ง skin สอง skin สาม skin แต่ว่า skin นี้เนี่ย อีกอันนึงเนี่ย จะได้จากการ พี วี พี ข้ามเซิร์ฟเท่านั้น อาจจะเป็น crit damage นะครับ ก็คือจะเป็น skin ที่ได้จากศึกคัดเลือกตรงนี้ รางวัลเนี่ยจะได้แค่อันดับหนึ่งถึงอันดับสี่เท่านั้น ซึ่งบอกเลยว่ารอบนี้หนักมากสำหรับโซนของผมก็คือเซิร์ฟหนึ่งถึงเซิร์ฟสิบหก เพราะว่าเซิร์ฟเก้าแม่งพลังก็ปาไปแบบ หกร้อยเจ็ดสิบ กว่าล้านแล้วอะเนี่ยจะได้เป็นอันนี้ อ่า ซึ่งมันก็สะสมไปเรื่อยๆครับ ได้หนึ่ง skin ก็สะสมไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นหลักๆเลยเนี่ย พวก top เซิร์ฟเนี่ยเขาจะมาเปิดเอา skin เพื่อที่จะได้ความเร็วเพิ่มขึ้น สมมติผมเปิดได้ skin สามอันเนี่ย บวกความเร็ว สิบ ความเร็ว สิบ ความเร็ว สิบ เลยนะ ปัจจุบันความเร็วของตัวผมเองเนี่ย จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คนอื่นที่เขามี skin เนี่ยเขาก็จะไปไกลกว่าเห็นไหม เออ นี่ แม่ง สองร้อยห้าสิบ อ่ะ เพราะฉะนั้นการมี skin เนี่ยมันช่วยได้เยอะจริงๆนะครับ แต่ปัญหาคือมันแพงมาก สายฟรีสามารถเล่นได้ไหมเล่นได้ครับ แต่ว่าปัจจุบันเกมเปิดมาประมาณ สอง เดือนใช่ไหม สอง เดือนกว่าๆเนี่ย ผมสะสมตัวเนี้ยได้ประมาณ สองร้อยยี่สิบ ซึ่งถ้าเป็นสายฟรีจะสามารถซื้อได้ แปดสิบ ลูก แล้วก็ใช้เพชรประมาณ หมื่นหกพัน ซึ่งแพงมาก แต่ว่ามันดองได้ไง รอบแรกผมซื้อตัวนี้ไว้แค่อันเดียว แปดสิบ ชิ้น อ่า กิจกรรมรอบสองมาผมซื้ออันนี้ แปดสิบ ชิ้น และผมซื้ออันนี้อีก หก ครั้ง ก็คือจะได้ตัวนี้ หกสิบ ชิ้น เพราะว่าผมว่า สามสิบ เพชรตัวนี้มันแพงไปรอบก่อน อ่า ผมก็เลยไม่ได้ซื้อไว้ แต่มันอย่างที่บอกอันเนี้ย สิบแปด เพชรได้ สิบ ใช่ไหม อันเนี้ย สามสิบ ได้ประมาณ สิบห้า ซึ่งมันก็อาจจะควรซื้อไว้แหละ ถ้าเราอยากดอง เพราะว่าถ้าเราจะการันตี skin เนี่ย มันต้องเปิดได้ สี่ร้อยห้าสิบ ครั้ง อารมณ์ประมาณเราลงนี่หนึ่ง ลงนี่หนึ่ง และลงนี่หนึ่งอ่ะ เข้าใจปะ สี่ร้อยห้าสิบ ครั้ง แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าไอ้เหรียญนำโชคเนี่ย มันสามารถเอาไปแลกของได้จากตรงนี้ครับ กิจกรรม ซึ่งของรอบเนี้ยดีมากตรงที่มันมีกระดูกวิญญาณระดับพิเศษส่วนนอกสีแดง ซึ่งใช้ สาม เม็ดแลกได้ สี่ อัน แสดงว่าถ้าเราการันตี สี่ร้อยห้าสิบ เนี่ย เราต้องได้ประมาณ สิบ สิบ เหรียญใช่ไหม แลกได้ สาม ชิ้นครับ อันเนี้ยผมดูแล้วนะ ผมดูแล้วของทุกอันคืออันนี้ดีสุด อันนี้คือดีสุดเลย ดีสุด นอกนั้นเนี่ยมันจะเป็น อ่ะ อันนี้มิติเวลา อันนี้เป็นตัวของวงแหวนแสนปี ซึ่งไม่คุ้มที่สุดแล้วนะครับ อ่า มันแพง มันดีอยู่แหละ แต่มันแพง แล้วก็ตัวละครที่ให้เลือกเนี่ย อันเนี้ยไม่คุ้ม ไม่คุ้มเลยนะครับ สองเหรียญได้หนึ่งชิ้นเนี่ย อันนี้เอาไปเปิดกาชาวิญญาณยุทธเอาดีกว่า แล้วก็เศษอีกเก้าสิบเศษเนี่ย สูงสุดแค่เซียนเต้าหลิวนะ มีสีส้มทั้งหมด แต่ผมมองว่าถ้าใครไม่ได้รีบนะ รอบต่อไปน่าจะมีตัวแดงเข้ามา อ่า น่าจะมีตัวแดงเข้ามา แต่ว่าตอนเนี้ยของที่มันน่าลุ้นเลยคือตัวนี้เว้ย เออ แล้วกิจกรรมนี้จะมีการการันตีด้วย ห้าสิบ หนึ่งร้อย สามร้อย ห้าร้อย เจ็ดร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน สามพัน คือเราต้องเปิดไอ้ลูกตัวเนี้ยประมาณ สามพัน ครั้ง แต่ของที่คุ้มที่สุดเนี่ยสำหรับผมนะ น่าจะประมาณ เจ็ดร้อย เพราะว่าถ้าเราเปิดมาถึง หนึ่งร้อย ครั้งเนี่ย มันจะได้อันนี้ระดับธรรมดา อ่า สามร้อย เนี่ยจะได้มิติเวลาอันนี้คุ้มแล้วนะครับ แล้วก็ ห้าร้อย เนี่ย สมมุติเราการันตี สี่ร้อยห้าสิบ เราได้ skin ใช่ไหม เราเปิดอีก ห้าสิบ รอบเนี่ย มันจะได้ใบกาชาอันเนี้ยมาอีก หนึ่งร้อย ใบ ก็คือ ห้าร้อย ครั้งเนี่ย เราจะได้ตัวเนี้ย หนึ่งร้อย ใบ แสดงว่าถ้าเราเปิดอีก หนึ่งร้อย ใบจะเป็น หกร้อย ใช่ไหม เราก็จะต้องซื้ออีกประมาณ หนึ่งร้อย ครั้ง เพื่อที่จะได้ เจ็ดร้อย ครั้ง แล้วเราจะได้ตัวสกิอ่า อ่ากระดูกวิญญาณสีแดงมาอีกหนึ่งชิ้น อ่า ประมาณนี้ เจ็ดร้อย ครั้ง แต่ว่าตัวเนี้ย หนึ่งพัน ครั้ง แล้วมันจะได้ใบกาชาแค่ หนึ่งร้อย ใบ เริ่มไม่คุ้มแล้ว ผมเลยมองว่า เจ็ดร้อย ครั้งเนี่ย เป็นการคุ้มทุนที่สุดละ อ่า ถ้าเป็นผมผมก็จะซื้อตัวนี้ไปก่อน แต่มันแพงนะ หมื่นหกพัน แต่ว่ามันเป็นกิจกรรมที่มันต้องซื้ออ่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราต้องวัด speed กันอยู่ดีนะครับ อันเนี้ย สามร้อย แล้ว ถ้าผมซื้อตัวนี้ผมจะมีอีก หกสิบ ใช่ไหม ถ้าผมซื้อตัวนี้เนี่ย ผมจะมีอีกประมาณ เอ่อ สาม ประมาณเก้าสิบ ถ้าผมซื้อตัวนี้หมดประมาณหกร้อยกว่าบาทมั้ง ผมจะได้ตัวนี้อีกประมาณเก้าสิบอ่าเก้าสิบ ประมาณสี่ร้อยกว่าๆซึ่งยังไม่ถึงการันตีด้วยนะ แต่ผมรู้สึกว่ารอบเนี้ยมันมันอาจจะต้องเปิดแล้วแหละ เพราะว่าเอ่อ speed ผมไม่ทันคนอื่นเลย เพราะว่าผมดองของไว้นาน ใจอ่ะ ใจอ่ะผมคิดอยู่นะว่า จะดองของรอต่อดีไหมอ่า แต่ว่าก็อีกใจหนึ่งก็คือของเนี่ย มันก็ดีอยู่ไง แต่ว่าถ้ารอรอบหน้าของก็อาจจะดีกว่านี้ไง ก็เลยกำลังตัดสินใจอยู่ เพราะถ้าผมซื้อทั้งหมดเลย ผมจะมีประมาณสามร้อยกับสี่ร้อยกว่าๆเนาะ ยกเว้นผมจะมาเหมาแพ็คนี้ต่อนะ เออ ก็เลยแบบ ลังเลอยู่เหมือนกันนะครับ ก็หลักๆเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวตัดสินใจได้ยังไงเนี่ย น่าจะเปิดกาชาเพิ่มอยู่นั่นแหละ ผมเสียดายสองรอบแรกอะที่ผมไม่ได้ซื้อพวกตัวเนี้ยไว้ เออเนี่ยไอเนี่ย เพราะว่ากิจกรรมเนี้ยมันไม่มี มันไม่มีแบบว่ารายวันเหมือนกิจกรรมอื่น อย่างเช่นถ้าเป็นกิจกรรมอื่นๆอย่างเงี้ย อ่ะ มันจะมีพวกที่มันเป็นรายวันมาให้เราซื้อ ซึ่งรายวันเนี่ยคุ้มสุดเห็นไหมครับ อ่า แล้วมันก็จะมีรายครั้งเลย ซื้อได้จำกัด เพราะฉะนั้นไอตัวกิจกรรม skin มันไม่มีของรายวันมาให้ซื้อมันเลยไม่ มันดูไม่คุ้มอ่ะ เออ แต่ว่า สิบแปด เพชรเนี่ยคุ้มสุดแล้วนะครับเนาะก็ถ้าผมซื้อ สิบแปด เพชรรอบก่อนผมจะมีประมาณ สามร้อยหกสิบ นะใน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 รอบแรกนะ ผมซื้อแค่รอบสองไง แล้วก็อันเนี้ยจะบวกอีกประมาณ เก้าสิบ ก็เรียกได้ว่า นะ รอบนี้ผมอยากเปิดเหมือนกัน ถ้าเปิดได้ สี่ร้อย ปุ๊บใช่ไหม อาจจะหลุด rate ก่อนอย่างเงี้ย ก็ดี เออ อยากให้เปิดสัก สี่ห้าร้อย ครั้งแล้วมันได้สอง skin หน่อย เพราะจะจะเพิ่มความเร็วมาเลยประมาณ ยี่สิบ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็หลักๆจะประมาณนี้เลยการเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ผมมองว่าถ้าเปิดการันตี สี่ร้อยห้าสิบ ครั้งเนี่ย ยังไงก็ได้กระดูกวิญญาณส่วนนอกพิเศษเนี่ย สามชิ้น ซึ่งเอาตรงๆมันดีมาก สามชิ้นเนี่ยคือพลังคืออย่างโม้เลยนะ เออ เพราะว่าปกติแล้วกิจกรรมเนี้ย ไอตัว skin มิติเวลาไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ สีส้มอ่ะ ไอเนี้ยมันมาแล้วมันก็เลยแบบดูโหดมากนะครับ เรียกได้ว่าใครมีสีแดงเนี่ย ถอดสีส้มสามดาวห้าดาวออกเลยก็ได้ เพราะว่าสีแดงศูนย์ดาวเนี่ย มันสามารถตีบวกเลเวลได้ มันสามารถตีบวกเลเวลได้เลยนะครับ อย่างเช่นกระดูกตัวเนี้ยสังเกตไหม อันเนี้ยเลเวลสามสิบ แล้วก็ศูนย์ดาว ปกติศูนย์ดาวเนี่ยมันจะบวก damage สองหมื่น ใช่ไหม แต่เลเวลสามสิบเนี่ยบวก damage สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วได้ damage เพิ่มมาเป็นเปอร์เซ็นต์อีก สามสิบ เปอร์ เพราะฉะนั้นตีบวกเลเวลเนี่ยแม่งโหดมาก โหดมาก มันเป็นกระดูกวิญญาณที่ตีบวกเลเวลได้ และรี option ตัวนี้พิเศษได้ด้วย สีเขียว สีฟ้า สีม่วง สีส้ม คือแบบโหดมาก ถ้าได้สีส้มมานี่คือเมื่อผู้อ่าเมื่อผู้สวมใส่เข้าสู่สถานะร่างจริงครั้งแรกเนี่ยนะครับ อัตราหลบหลีกสมบูรณ์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าถ้าเป็นกระดูกตรงนี้ล่ะ อันนี้อ๋อบวกโจมตีอ่าบวกตัวของอัตราตรงเป้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าหลบหลีก สามสิบ เปอร์ ตรงเป้า สามสิบ เปอร์ ถ้าใครไม่มี status พวกเนี้ยหนักเลยเพราะว่าหลบหลีกเนี่ยสำคัญแล้วก็ตรงเป้าสำคัญมากในอนาคต เพราะว่ามันมิดรัวๆได้เลยนะ ถ้า status ต่างกันอ่าเพราะฉะนั้นกระดูกแดงเนี่ยในกิจกรรมเนี้ยมันมาปุ๊บเนี่ยผมมองว่ามันดี เพราะว่ามันจะมีกิจกรรมตัวของฉลองครบรอบสองเดือนเนี่ยที่มันบวก ตัวของสีแดงเนี่ยมาอีกไงทำให้เราสามารถได้ครบเลย อย่างเช่นหกตัวละครใส่อย่างละสองเนี่ยใช้ประมาณสิบสองใช่ไหมผมกำลังคิดอยู่ตอนนี้ผมได้ประมาณหนึ่งชิ้นแล้ว ถ้าผมเปิดกาชาอีกได้อีกสามชิ้นใช่ไหม ผมเอาใส่ปู่กระบี่ก่อนอังอูถงก่อน แล้วผมก็ไล่เก็บตัวอื่นเพิ่มเติมก็ได้เหมือนกันนะเออหลักๆก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะแต่ว่ามันเป็นกิจกรรมที่เปลืองมากๆ แม้แต่สายฟรีเนี่ยแปดสิบเพชรไอ้แปดสิบชิ้นเนี่ย หนึ่งหมื่นหกพัน เพชรอ่ะก็แพงเหมือนกัน แต่อย่างที่บอกสุดท้ายแล้วของมันต้องมีครับ เพราะว่า skin มันทำให้ความเร็วมันต่างกันมาก ถ้าเราไม่มี skin เลยเนี่ย โอ้แตกต่างกันเยอะเลยนะครับ ก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกัน ก็สำหรับที่ชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวรอเปิดกาชาอีกทีแล้วกันว่าผมจะตัดสินใจเท่าไหร่นะครับ ว่าเฮ้ยจะซื้อประมาณ สี่ห้าร้อย ไหม หรือว่าจะอัดให้มันถึงประมาณ เจ็ดร้อย เลยก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ